สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระชาแนลนะครับมาตัดผมกันนะพี่ๆนะวันนี้เราจะตัดผมทรงอันเดอร์คัทนะพี่ๆนะ มาดูก่อนตัดหลังตัดนะครับ ก่อนตัดหลังตัดนะฮะในแบบของเรานะฮะต้องขอขอบคุณน้องเอกนะฮะในแบบหล่อๆของเรานะฮะ ในแบบของเรานะครับ น้องเอกนะฮะ ผู้บ่าวปวส ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> 19 20แล้วใช่ไหมน้องเอก
20แล้วครับ
20แล้วเหรอ
ครับ
ป้า ข้าวเดียวนึงเนาะ
เรียนครับ
เป็นบ่าวเกินเถิดเหรอ20แป๊บเดียวเอง ไม่ใช่17นะอันนี้20นะ <laughs> อันนี้คือผ่านเกณฑ์แล้วนะฮะผ่านเกณฑ์แล้วนะฮะ20นี่คือผ่านเกณฑ์แล้วนะฮะ ไม่ใช่17นะฮะไม่ใช่17เราก็ต้องเปิดข้างด้วยเบอร์1เหมือนเดิมนะพี่ๆนะเปิดข้างด้วยเบอร์1เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมลูกค้าจะเป็นผมหยิกนะพี่ๆนะเป็นผมหยิกผมหยักโศกนะครับอันนี้ก็ผ่านการยืดแล้วมาเหมือนกันนะครับผ่านยืด ที่ร้านนะครับ พี่จะไปยืดอีกวะ
ยังครับ ผมว่าจะไม่ยืดอยู่
ฮะ
ผมว่าจะไม่ยืดอยู่ เวลาใกล้ๆจบผมจะมายืดกัน
ฝั่งนี้ก็ตัดเหมือนกันนะพี่ๆนะฝั่งนี้ก็ตัดเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็ตัดเหมือนกันนะฮะ ทีนี้จะตัดผมลูกค้าประจำจะตัดแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ บางทีลูกค้าว่าเอ้า ตัดแล้วนะพ่อ เอาที่แล้วว่าไอ้เท่ นะฮะเราก็ตัดเราก็จะใช้นะฮะหวีนะครับ ตัดเชื่อมต่อกับด้านบนนะฮะ อันนี้ผมมันเริ่มยาวแล้วนะฮะผมหยิกมันเริ่มออกมาแล้วนะฮะ คือด้านบนเนาะด้านบนยังตรงเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าด้านบนเรายืดด้านบนเราไม่ได้ยืดด้านล่างนะฮะ ด้านล่างก็เป็นผมที่ออกมาใหม่นะฮะผมที่ตัดแล้วเรา ออกมาใหม่นะฮะมันก็จะหยิกนะฮะ ผมผู้ชายยืดก็ประมาณ 3-4 เดือนนะฮะสักเดือนละเอกนี่
ประมาณ3-4 เดือน
3-4 เดือนเนาะ มันยังตรงอยู่เลยนะ ข้างบนผมยังตรงอยู่เลย มันจะหยิกเฉพาะแบบ ด้านล่างนะฮะ
มันเกิดใหม่
ใช่ผมที่เกิดใหม่มันจะหยิกนะฮะผมที่ผ่านการยืดแล้วมันก็จะตรงนะฮะ คนผมก็จะหยิกนะฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะฮะเราก็จะเก็บด้านหลังนะพี่นะดูด้านหลังนะฮะด้านหลังสวยนะฮะ ด้านหลังของน้องท้ายทอยจะสวยนะพี่นะท้ายทอยสวยนะฮะ โชว์ด้านหลังนะฮะโชว์ท้ายทอยนะฮะ น้องเอกนะครับน้องเอก20นะฮะน้องเอก20 <laughs> ฉายาใหม่น้องเอก20ไม่ใช่น้องเอก17นะฮะน้องเอก20 <laughs> ผ่านเกณฑ์แล้วมาเอก
อ๋อ
น้องเอก20ผ่านเกณฑ์แล้วนะฮะ ปีนี้ก็จะได้เกณฑ์อาหารเนาะ เกณฑ์ไปเกณฑ์ปีนี้แหละ
ปีละ
ปีนี้แหละปีพศนี้แหละ พระเอกก็เข้า21ปีนี้ใช่ไหม
ไม่ปีนี้ปี
อันนี้เราจะกันด้วยแบตเตอรี่ตัวเล็กนะฮะกันขอบนะครับ เหมือนเดิมนะพี่นะเหมือนเดิมนะฮะขั้นตอนทำเหมือนเดิมเหมือนปกติทุกครั้งนะฮะ ตัดเสร็จเราก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนตัวเล็กกันขอบนะฮะ เก็บรายละเอียดนะฮะให้กับลูกค้านะครับ นี่ในแบบของเรานะ อย่าหนาบึ้งหลายเด้อ ยิ้มใส่กล่องเด้อเดี๋ยวลูกค้าสิว่าอันเดี๋ยว FC สิว่าโอ้ยเราอัน เมียบ่ให้เหตุการณ์บ้านบ่คือหน้าบูดแท้สิว่า <laughs> มีคนแซวอยู่ด้วยว่าเอาคือเราคือหน้าบูดแท้ว่าซั่นเราคือบ่ยิ้มเราคือหน้าบูดแท้โอ้เมียบ่ให้เหตุการณ์บ้านบ่ นะ บางคนถามมาเนาะบางทีเขาก็หัวได้พี่น้องเนาะที่เราก็หัวเนาะพักหัวเนาะ ที่ไหนใดก็คือลูกค้าเขาสไตล์นี้อยู่แล้วพี่น้องลูกค้าก็จะสไตล์นี้นะฮะ เราจะรู้นะฮะนอกจากว่าเราจะพูดแบบ วันว่าหัวมวนกันพี่น้องน้องก็สีหัวนะฮะแต่แบบเป็นเรื่องว่า อันนี้แน่กับสีเขินๆสักหน่อยนะฮะ แต่ความเขินก็สิบ่มีหรอกล่ะซุมื้อนี้พี่น้องนะฮะแต่กี้นี่เพิ่นสิอายเด้ว่าเพิ่นขึ้นบ่าวซ้ำน้อยเนาะเพิ่นขึ้นมา ส่วนมือนี้เศร้าอายเศร้าเขินแล้วนะฮะทุกวันนี้ เศร้าแล้ว หยาบแล้ว
ไม่ได้
ส่วนมือนี้ชินชาแล้วโอ้ยเล็กหน่อยก็ได้ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆนะนี่ นะส่ง undercut นะฮะด้านบนก็จะเป็นผมตรงนะฮะลูกค้าก็จะหวีผมลงด้านหน้านะฮะ จะหวีให้ดูเนาะ
ตัดหนาเลยพี่
ฮะ
ซอยนิดหนึ่งเลย เดี๋ยว
ไปไหน
ซอย
ไฟป่ายมันเนาะ
ปลาย
ป่ายมันเงี้ยเนาะ
ขางกับหนา
อ่าฮะ จะไม่ฉีดน้ำให้นะ
เป็นยัง เป็นยัง
<laughs> เอาเธอกี่เธอสิว่าบ้าน
ก็เป็นยังไม่ติดอะไร
ฮะ
ไปเลย
อย่างเธอว่า ผมมันอันนี้นะเราก็จะซอยผมนะพี่ๆนะซอยด้านข้างนะฮะให้มัน balance กันนะฮะผมที่มันยาวออกมานะพี่ๆนะผมที่ยาวนะฮะ เราก็จะซอยเก็บทรงนะฮะเก็บของทรงนะฮะ นี่นะพี่ๆเป็นทรง undercut นะครับเป็นทรง undercut นะฮะ ก็จะไล่ออกนิดหน่อยนะฮะไล่ออกนิดหน่อยเนาะ เพราะว่ายืดไปบางทีผมมันไม่เป็นทรงนะฮะมันยาวออกมาแล้วนะฮะ ด้านหน้าออกเยอะไหมน้องเอก
อืม
โอเค ประมาณตรงนี้นะ นี่นะ ตัดตรงเลยคอย ตรงนะฮะ ผมขึ้นมา
<laughs>
ได้แล้วนะฮะ เสียออกเนาะ
ใช่
โอเคไหม เห็นไหม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ฝากช่องพรพระด้วยนะพี่ๆนะทรง undercut นะพี่ๆนะ undercut นะฮะส่วนมากลูกค้าจะปัดลงด้านหน้านะพี่ๆนะลูกค้าจะปัดลงด้านหน้านะครับปัดผมนะฮะ ก็คือเซตผมลงด้านหน้าแบบนี้นะฮะ สไตล์วัยรุ่นนะฮะสไตล์วัยรุ่นนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะและเข้ามาให้กำลังใจยังไงก็ฝากช่องพรพระฝากดูคลิปนะพี่ๆนะอย่าข้ามโฆษณากันนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะพี่ๆนะบ๊ายบายนะครับผม สวัสดีครับ